เหรอคะถ้าหากว่าอยากจะซื้ออาหารเจเนี่ยมีอยู่ทั่วไปนะคะด้านนอกก็มีแต่ถ้าหากว่าไม่อยากโดนเทต้องมาคบกับเราเท่านั้นนะคะ
อ๋อ เออ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครที่อยู่ณที่นี้ แจ้งนิดหนึ่ง ว่างานในครั้งนี้นอกจากที่เราจะมีสินค้าหลากหลายประเภทมาให้กับทุกท่านได้เลือกสรรนะคะเรามีของที่ระลึกโดยรางวัลนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ไม่กี่ท่านที่จะได้ไป
ครับ อ่า
ดังนั้นกติกาค่ะหยิบบัตรประจำตัวประชาชนของท่านขึ้นมาค่ะหยิบขึ้นมานะคะ เราจะเปิดโอกาสให้กับผู้ ที่เกิดเดือนตุลาคม
โอ้โห
แล้วใกล้เคียงกับวันนี้คือวันที่เก้า
เก้า
วันที่เก้านะคะวันสุดท้ายของงานค่ะแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของการกินเจด้วย
วันเกิดเหรอครับ วันเกิดเหรอฮะ
มา ใครเกิดใกล้เคียงกับวันนี้ที่สุดสามท่านค่ะสามท่านก่อนนะคะ
อ๋อ โอเคฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูก่อนว่าใกล้จริงเปล่าคุณพี่เท่าเอ่อคุณแม่คุณแม่แม่เท่าไหร่แม่วันไหนแม่วันไหน สิบสี่ตุลา
สิบสี่เกิดวันไหนครับวันที่เท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
สี่
สี่ตอนนี้สิบสี่สี่ต้องใกล้เคียงกับวันที่เก้า
สี่ วันที่เท่าไหร่วันที่ห้าฮะวันที่ห้าอ่าใกล้กว่า
ห้าอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแปดเกิดเมื่อวานเชิญเลยค่ะขึ้นบนเวทีค่ะขึ้น
วันที่แปดโอ้ เชิญเลยฮะ
บนเวที
Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะฮะ
อาจารย์เกิดวันไหนคะแปดตุลาคมอ๋อเกิดเมื่อวานเกิดเมื่อ
อ่า Happy Birthday ย้อนหลังด้วยครับผม
วาน อาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มา เออ
โอ้แฟนคลับอาจารย์เยอะมากเลยนะครับ
ไม่ทราบว่าใครเหยียบเท้าเหรอคะ
ครับผมครับ
หนึ่งสอง มีใครเกิดใกล้เคียงกับวันนี้อีก อาจารย์อาจารย์ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมือมือกินจมูกเอานะคะ อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่แฟนคลับอาจารย์เหรอครับ
นี่ เก้ากับแปดเก้ากับแปด
อ๋อลูกศิษย์ อ๋องั้นรีบๆกินนะฮะจะได้แบบคะแนนเพิ่ม
อาจารย์สอนปริญญาโทอยู่
ครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ เก้าเก้า Happy birthday to you
อ้าว Happy Birthday Birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยเกิดวันนี้ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเชิญเลยค่ะ
ครับ นี่วันที่แปดใช่ไหมฮะ
แปดสามคน
ครับผมเชิญครับ
สามคนก่อนนะคะคุณน้องท่านนี้เกิดวันที่เก้าเก้าออกมาค่ะ
ครับวันนี้ไปเลี้ยงที่ไหนครับ
ที่บ้านที่บ้าน
ที่บ้านอ๋อ
เออไม่ทราบว่าวันนี้มีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานกับเราได้ประโยชน์อะไรจากการนั่งฟังเสวนาบ้างคะ
โอ้โห
ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ได้เยอะเลยอะ
คือคือพอมายืนกับเคนนี่หน้าตาดูคลับคล้ายคลับคาใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ
เขาบอกได้เยอะเลยฮะ
ได้เยอะเลย
ได้นอนเยอะดี
ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ อะไรนะคะ อะไรนะ
ต้นต้น
คุณต้นเหรอคะแล้วทำไมเวลาพูดไปต้องถอยไปเรื่อยๆถอยห่างไปเรื่อยๆเลยนะคะต้นคะ
ต้น
อยากจะบอกอะไรกับงานในครั้งนี้ที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ ขอทางการนิดหนึ่งนักศึกษาจากมราชภัฏสงขลาใช่ไหม พูดได้ไหมคะ พูดได้ไหม
บอก บอกอะไรงานนิดหนึ่ง
บอกบอกสักนิดหนึ่งบอกสักนิดหนึ่งได้อะไรบ้างมางานนี้
ได้กินครับกินเจอยู่ข้างหน้า
อ่ะเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกรถหน่อยแรงรถหน่อย ขอบคุณมากอาจารย์คะนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยหรือเปล่าคะ
มา อยู่มหาลัยราชภัฏสงขลาไหมครับผมเคยเป็นอาจารย์พิเศษนะครับจริงๆลูกศิษย์ผมอยากให้ต้องบอกปรบมือให้เพื่อนดังๆได้ไหมครับเพื่อน
เออ
ดังๆจริงๆผมเองก็มีโอกาสได้เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาด้วยนะครับจริงๆมั่นใจนะครับลูกศิษย์นะครับมั่นใจนะ
คือหน้าตาเขามั่นใจมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้ทั้งสามท่านนะคะรับไปก่อนนะคะอ่าคนละหนึ่งหนึ่งของขวัญนะคะเชิญค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณเคนก่อนนะคะเชิญค่ะ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
น้องต้นไหวไหม เชิญอีกหนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวมอบให้เลยอ่ะถ่ายรูปก่อนสามคนสามคนถ่ายรูปสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ค่ะ เป็นอะไรคะ ตัวเองใครอยากได้ของขวัญยกมือค่ะ ตอนนี้โอกาสต่อไปขอบคุณด้วยนะคะเดี๋ยวให้ต้นกลับไปนอนที่บ้านก่อนนะคะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
เพื่อนๆถ่ายรูปให้ต้นเสร็จยังครับถ่ายถ่ายรูปคู่ผมกับต้นให้หน่อยครับ
ต้นเคนเขาจะขอถ่ายรูปคู่ มองกล้องมองกล้องขอบคุณทั้งสองท่านเชิญต้นค่ะเอามามองกล้องนิดนึงค่ะบอกแล้วว่านี่โอกาสของเรา
ครับผม ฮะ มานี่เราเรามาถ่ายรูปให้เพื่อนๆถ่ายรูปกันให้ชัด
เชิญต้นค่ะ คนไหนเพื่อนต้นคนไหนเพื่อนต้นหยิบกล้องขึ้นมา
ๆโอเค
มองมองมองกล้องหน่อย
ขอบคุณครับ
ค่ะปรบมือให้กับต้นด้วยนะคะ
ครับ
น่ารักมาก
ดังเลยครับต้นเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยว ขอแจกอีกสักสองท่านสุดท้ายกันแล้วกันนะคะสองท่านสุดท้ายกติกาค่ะ ใครที่อยู่ในงานนี้ แล้ว คุณมีบัตรประชาชนพร้อมกับวันที่ไปถ่ายภาพหรือว่าถ่ายบัตรประชาชนคุณใส่เสื้อสีม่วงไปถ่ายบัตรค่ะ
โอ้โหใส่เสื้อสีม่วงในบัตรประชาชนเหรอครับ
ใช่ค่ะขอสองคนนะคะ สองคนเท่านั้นค่ะเชิญเลยค่ะ มามา สองท่านสุดท้ายแล้วสองท่านสุดท้ายแล้ว
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ไหนฮะสีม่วงจริงหรือเปล่าฮะโอ้โห
เดี๋ยวให้คุณเคนดูม่วงจริงนะคะ
ครับสีม่วงครับ
อีกหนึ่งคนเชิญค่ะคนไหนเอ่ยสองคนสุดท้าย มา เดี๋ยวมอบให้คือเราอยากจะให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้ทั้งของขวัญได้ทั้งสิ่งดีๆได้ทั้งความ
อ๋อขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผมว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญกับการที่จะประกอบธุรกิจหรือการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ให้เขาเป็นที่ปรึกษาแหละครับเราจะได้เหมือนมีอีกสมองหนึ่งช่วยคิดเนาะ เวลาสมมติเอ้ยคิดอะไรไม่ออกก็ก็ถามเขาได้ดีกว่าไปแบบนั่งคิดคนเดียวไปเริ่มทำคนเดียวผมว่าแบบนี้อาจจะเร็วกว่าแล้วก็ได้ความรู้ได้ประโยชน์มากกว่าครับ
ค่ะ ก็คือเรามีผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพที่คอยดูแลแล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะคะวันนี้วันสุดท้ายต้องห้ามพลาดกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เพราะว่านอกจากที่เราจะได้เจอคุณเคนแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเสวนาต่างๆด้วยที่จะได้ความรู้กันไปนะคะเดินให้ทั่วอยู่ที่นี่ทั้งวันแล้วคุณจะได้แต่สิ่งดีๆและในตอนนี้เดี๋ยวให้คุณเคนฝากผลงานด้วยนะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับผม ครับ เอ่อครับผมก็ฝากละครนาคีด้วยนะครับวันจันทร์อังคารนะครับผมเอ่อ ขอเสียงแฟนละครนาคีหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหชื่นใจละ
ใครอยากเป็นนางเอกนาคียกมือค่ะ
โอ้โหนี่เป็นงูกันมาเลยนะ
<laughs> อ่ะยังไงก็ติดตามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งนาคีหรือว่าจะเป็นละครเรื่องต่อไปเนาะกับ
โอเคครับ ครับผมเรื่องต่อไปเอ่อเป็นเรื่อง The Cupid ครับเป็นซีรีส์
ค่ะ อืม
ของทางช่องสามนี่แหละครับเดี๋ยวติดตามกันอีกทีแล้วกันครับ
ค่ะ ก็ผลงานก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะดังนั้นในตอนนี้เรามีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะถ่ายภาพนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ป้อมค่ะหรือว่าคุณกิตติมาทองเกตท่านผู้อำนวยการบริหารพันธมิตรและลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
วันนี้นี่น้องเคนมานี่คนมาเยอะผิดปกติมากเลย
ค่ะ
คิดว่าทุกคนคงจะอิจฉาพี่ ถ้าวันนี้จะขออนุญาตกอดน้องเคนได้ไหมคะแทนทุกคน
ว้าว
ได้ไหมคะ
อะไรคะ
ไม่ได้ โอ้ไม่ได้งั้นขอฝืน
โอ้ย พี่คะอยากกัดปากค่ะกัดริมฝีปากใหญ่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณป้อมนะคะเชิญค่ะ มองกล้องกลางนะคะเป็นหลักค่ะ ใครอยากเซลฟี่กับคุณเคนมาใกล้ๆค่ะเดี๋ยวจะมีรูปเซลฟี่รวมกันนะคะเชิญค่ะมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ขยับขยับนิดนึงขยับนิดนึงและเดี๋ยวเราเซลฟี่ร่วมกันนะคะจะได้อยู่ในเฟรมเดียวกันเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะมองกล้องเชิญเลยค่ะไม่ต้องอายมาเลยค่ะพี่ใครอยากมาใกล้ๆขยับให้ชิดกันนิดนึงชิดกันนิดนึง รัก love ได้หมดนะคะกดไลค์อะไรได้หมดเลยอยากทำอะไรตอนนี้สิบวินาทีเท่านั้น มองกล้องเลยค่ะ สวยงามนะคะ ขออนุญาตอีกหนึ่งรูปนะคะเดี๋ยวนั่งใกล้ๆนิดนึงค่ะ close up ใกล้ๆนะคะโอ้ย หลายท่านบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าอยากจะใกล้ชิดกับคุณเคนเหลือเกินนะคะนี่ก็คืองานดีๆในครั้งนี้นะคะที่เรายังคงจัดอยู่จนวันสุดท้ายในวันนี้อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายและตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเคนภูมิภูมิค่ะ ขอบพระคุณด้วยนะคะกับคุณกิติมาทองเกตนะคะ เดี๋ยวจับมือกันก่อนจับมือกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมา